เปิดประตูสู่ล้านนากับเมืองแพร่ เมืองแห่งวัฒนธรรมอันล้ำค่า ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันปี เมืองอันเงียบสงบที่ถูกโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และเรียนรู้ และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และธรรมชาติต่างๆ มากมาย ที่สำคัญต่อทุกชีวิต และยังหล่อเลี้ยงคนไทยมาตั้งแต่ครั้นโบราณ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และไปร่วมไขความลับของผืนป่า ในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย ในวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปเยือนถิ่นเมืองเหนือกันที่อุทยานแห่งชาติแม่ยม หรือมีชื่อเดิมว่าอุทยานแห่งชาติแม่ปุงจังหวัดแพร่ สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นป่าต้นน้ำลำธารของแม่น้ำยม แม่น้ำสายสำคัญที่หล่อเลี้ยงหลากหลายชีวิตมาตั้งแต่โบราณ ธรรมชาติและกาลเวลาได้รังสรรค์สถาปัตยกรรมทางธรรมชาติเอาไว้อย่างวิจิตร เกาะแก่งและโขดหินรูปร่างแปลกตาสวยงามมากมาย เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีชื่อเสียงอย่างแก่งเสือเต้น ที่ดึงดูดผู้คนให้หลั่งไหลกันเข้ามาสัมผัส และชื่นชมกับความงดงามอย่างไม่ขาดสาย รวมถึงบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติอย่างโป่งน้ำร้อนแม่ตีบ และห้วยน้ำอุ่น อันเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ยากจะบรรยายผ่านตัวหนังสือ และในวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปร่วมสัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์ และความงดงามของผืนป่าอันล้ำค่าแห่งนี้ด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมกับความมหัศจรรย์ของสถานที่แห่งนี้กันได้เลยค่ะ กับรายการเปิดโลกสีเขียว ตอนอุทยานแห่งชาติแม่ยมค่ะ
จากจุดกำเนิดต้นน้ำยมบนเทือกเขาผีปันน้ำ จังหวัดพะเยา ไหลลงมาจากทางทิศเหนือ เส้นทางยาว เจ็ดร้อย กิโลเมตรของแม่ยม ไหลจากที่ราบสูงอำเภอปง และอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ผ่านอำเภอสองผ่ากลางอุทยานแห่งชาติแม่ยมจังหวัดแพร่ ต่อไปอำเภอเมือง ก่อนที่จะไหลเรื่อยลงล่างต่อไปสุโขทัย พิษณุโลกและพิจิตร ไปบรรจบกับแม่น้ำน่านที่ตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ แล้วร่วมเดินทางกับแม่น้ำน่านไปพบแม่ปิงที่ปากน้ำโพนครสวรรค์ แปลงกายกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลเลี้ยวเขียวคดลงหล่อเลี้ยงกลางใจแผ่นดินไทย ให้สุขสมบูรณ์ ถึงทุกวันนี้ แม่น้ำยม จึงเป็นลำน้ำสายสำคัญที่สุดของจังหวัดแพร่ ที่ชุบสารพันชีวิตพืชสัตว์และมนุษย์ให้ชุ่มฉ่ำเจริญเติบโตยั่งยืน เป็นส่วนสร้างสรรค์สำคัญของระบบนิเวศเศรษฐกิจและสังคมชนชาติไทยแต่โบราณกาล จากฟากฟ้าเป็นฝ่ายเริ่มส่งน้ำให้กับป่าแม่ยม ภูมิประเทศเขตร้อนมีป่าเขาโดยรอบ ครั้งโบราณในการที่ผู้คนยังไม่กล้ำกลายเข้าทำลายป่า จังหวัดแพร่มีฝนเฉลี่ยปีละกว่า หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตร เดือนสิงหาคมมีฝนมากที่สุดเฉลี่ยเกือบ สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร หน้าหนาวเดือนธันวาคมจะมีฝนน้อยที่สุดประมาณ สี่ มิลลิเมตร น้ำในป่าไหลบ่าเอ่อล้นร่องน้ำลำธารสูงสุดในเดือนสิงหาคม และน้อยที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์ แหล่งน้ำลำห้วยและธารน้ำใหญ่น้อยบนขุนเขาไหลเรื่อยลงสู่แม่น้ำยม แม่ปุงเกิดจากห้วยน้ำต่างๆทางเหนือสุดของจังหวัดแพร่ ลงสู่แม่น้ำยมที่บ้านแม่เต้นตำบลสะเอียบอำเภอสอง แม่เต้นมาจากดอยยาวบนเทือกเขาทางตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอสอง ลงสู่แม่ยมที่สะเอียบ แม่สองเป็นผลจากลำห้วยต่างๆผ่านหมู่บ้านเชื่อมต่อกับฝั่งแม่ยมที่บ้านหัวรัวอำเภอสอง แม่งาวเริ่มบนเทือกเขาอำเภองาวจังหวัดลำปาง ลงสู่แม่ยมที่ปากงาวอำเภอสอง แม่ใสเกิดจากลำห้วยต่างๆบ้านช่วงชมพู ไหลลงแม่ยมตอนกลางในเขตอำเภอสอง แหล่งน้ำลำห้วยอื่นๆเช่นแม่สะกึน แม่ลำ แม่เป้า ห้วยแม่ปง และห้วยแม่เป้า ล้วนไหลลงสู่แม่น้ำยมที่ผ่านกลางอุทยานแห่งชาติแม่ยมทั้งสิ้น ลำห้วยผาลาดและลำห้วยปุ๊ เป็นลำห้วยอีกสองสายสำคัญที่นำความชุ่มฉ่ำและชีวิต ผ่านกลางป่าเขาและพื้นหิน ลงสู่แม่ยมใจกลางอุทยานแห่งชาติ เพื่อส่งต่อไปหล่อเลี้ยงชีวิตในลุ่มน้ำเบื้องล่างต่อไป ณ ธรณี ตำบลแม่ตีบ อำเภองาว จังหวัดลำปาง ที่นี่ยังคงร้อนกรุ่นจากพลังใต้พิภพ ทางน้ำเล็กๆไหลเรื่อยลงที่ต่ำ คงไอร้อนที่สะสมลึกใต้แผ่นดิน แทรกแหวกช่องปฐพีเบื้องล่าง แทรกซึมตามทางขึ้นมาอย่างช้าๆ ผุดขึ้นมาเบื้องบนเป็นบ่อน้ำพุร้อน ใสบริสุทธิ์ในองค์ประกอบของแร่ธาตุตามธรรมชาติ เรียกชื่อว่าโป่งน้ำร้อนแม่ตีบ โป่งน้ำร้อนแม่ตีบนี้ พบหลากหลายขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้างรอบๆพื้นที่ขุนห้วย หรือพื้นที่สูงต่ำเนินเขาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอุทยานแห่งชาติแม่ยม ทิศใต้ของอำเภองาวจังหวัดลำปาง น้ำพุร้อนจากโป่งน้ำร้อนแม่ตีบ อุทยานแห่งชาติแม่ยม มีคุณภาพเป็นน้ำแร่ใสสะอาด นักวิทยาศาสตร์จากสาขาวิชาภูมิทัศน์ คณะภูมิศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้นำตัวอย่างน้ำร้อนไปศึกษาวิจัยแล้วพบว่า เป็นน้ำแร่ดีมีคุณภาพ มีกลิ่นกำมะถันน้อย แสดงถึงความลึกของแหล่งหินซึ่งเป็นหินละลายร้อนละอุที่อยู่ใต้พิภพลึกมากจนการเดินทางขึ้นสู่ผิวเปลือกโลกต้องผ่านชั้นหินต่างๆเป็นเส้นทางยาวไกล ลึกลงไปจากเบื้องบนสู่เบื้องล่างตรงใจกลางของโลกณจุดลึก หกพันสามร้อยหกสิบ กิโลเมตร เพราะเหตุที่โลกในที่สุดมีมนุษย์มีพืชและมีสัตว์อยู่ร่วมกันกับดินและหินทุกวันนี้นั้น ถือกำเนิดมาจากการระเบิดในความมืดมิดของเอกภพ เป็นดุจสะเก็ดดาวเล็กๆล่องลอยในอวกาศมาได้เพียง สี่พันห้าร้อย ล้านปีเท่านั้น ความร้อนณแกนกลางของโลกยังคงอยู่ในระดับที่หลอมละลายหินและแร่ธาตุต่างๆอยู่อย่างเดือดพล่าน เป็นแรงดันที่พยายามจะสอดแทรกช่องทางต่างๆขึ้นมาสู่พื้นผิวเปลือกโลกเบื้องบน โผล่มาไม่ได้ก็สร้างแรงสะเทือนเลื่อนแผ่นดินให้เคลื่อนไหว ที่โผล่มาได้ทางช่องปล่องเขาก็เป็นภูเขาไฟ ที่มีแรงดันน้อยก็พอให้ความร้อนแก่น้ำใต้ดิน ไหลรินออกมาอย่างเอื่อยช้าสงบงดงาม เป็นน้ำพุร้อนใหญ่น้อยหลายแห่งบนแผ่นดินไทย โป่งน้ำร้อนแม่ตีบที่อุทยานแห่งชาติแม่ยมนี้ เป็นทางออกของน้ำร้อนใต้ปฐพีที่ไม่มีอารมณ์โกรธพิโรธต่อแผ่นดินไทยแม้แต่น้อยนิด เป็นโป่งน้ำที่ผุดขึ้นมาอย่างเรียบงามผสมผสานกับนิเวศแห่งป่าเขาลำเนาไพร ให้สรรพชีวิตได้เลือกรูปแบบการสร้างชีวิต ให้เติบโต ปรับตัวดำรงอยู่อย่างยั่งยืนร่วมกันต่อต่อไป ทั้งปัจจุบันการ และอนาคตการ จากโป่งน้ำร้อน จึงเกิดห้วยน้ำอุ่นไหลพาน้ำจากโป่งน้ำร้อนต่างๆในบริเวณใกล้เคียงชโลมดินและหินสองข้างทางที่ผ่านไปอย่างไม่เร่งร้อน สร้างแหล่งอาหารให้กับชีวิตที่วิวัฒนาการขึ้นมาใหม่ใจกลางป่า จากโป่งน้ำร้อนแม่ตีบต่อมาถึงห้วยน้ำอุ่น สายน้ำทานน้อยนี้ก็ไหลลงสู่แม่น้ำยมต่อไป แม่ยมหน้าน้ำน้ำมาก น้ำไหลเชี่ยวกรากเร็วและแรง แต่ระดับน้ำก็ยังต่ำกว่าฝั่ง ครั้นเมื่อผ่านออกนอกอุทยานไปถึงบริเวณที่อยู่อาศัยในเขตเมืองก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันเสมอทุกหน้าน้ำถึงหน้าแล้ง แม่น้ำก็แห้งเหือดบางช่วงเห็นเนินหินเนินดินพื้นล่างของลำน้ำโผล่ขึ้นมา เฉพาะในเขตจังหวัดแพร่จากการศึกษาน้ำแม่ยมระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง วัดน้ำที่สถานีวัดน้ำบ้านห้วยสักอำเภอสอง เป็นสถานีด้านเหนือน้ำ น้ำขึ้นระดับสูงสุดในเดือนกันยายน หกจุดเจ็ดเจ็ด เมตร ขณะที่ตลิ่งสองฝั่งสูง สิบสอง เมตรครึ่งถึงประมาณ สิบสาม เมตร ปริมาณน้ำไหล เก้าร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำลดลงต่ำสุดเดือนธันวาคม เหลือเพียง หกสิบ เซนติเมตร ปริมาณน้ำไหล จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำเฉลี่ยตลอดปี หนึ่งจุดสามหนึ่ง เมตร ปริมาณน้ำไหลออกไปจากแม่น้ำยมเฉลี่ยในหนึ่งปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้าห้า ล้านลูกบาศก์เมตร และวัดน้ำที่สถานีวัดน้ำศรีสุพรรณอำเภอเมืองเป็นสถานีด้านใต้น้ำ น้ำขึ้นระดับสูงสุดในเดือนกันยายน แปดจุดศูนย์สอง เมตร ในขณะที่ตลิ่งสองฝั่งสูง เก้า เมตรครึ่งถึงประมาณ สิบ เมตรครึ่ง ปริมาณน้ำไหล ห้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำเฉลี่ยตลอดปี หนึ่งจุดหกแปด เมตร ปริมาณน้ำไหลออกไปจากแม่น้ำยมเฉลี่ยในหนึ่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ความผันแปรของธรรมชาติ และกาลเวลาอันแสนยาวนานนี้เองที่โหมกระหน่ำกัดเซาะ สร้างสรรค์ประติมากรรมธรรมชาติบนลำน้ำยม นี่คือแก่งเสือเต้น ชื่อเกาะแก่งในลำน้ำยมที่อยู่ในจินตนาการของผู้ที่เพียงได้ยินชื่อจากข่าวสารแล้วเร่งวันเร่งคืนที่จะได้ไปเห็นเพื่อให้รู้แก่สายตาว่า แก่งเสือเต้นคืออะไร และทำไม เป็นอย่างไร โขดหินระเกะระกะกลางลำน้ำและตลอดทางเรียงรายชายฝั่งสองด้านของแม่น้ำยม ลักษณะต่างๆกัน กลมมน โค้งเว้า เป็นแผ่นหนา บาง เสียด แหลม สีเทา สีดำ เป็นช่อง เป็นทาง เป็นบ่อ เป็นหลุม สารพันรูปลักษณะให้จินตนาการ มองแล้วจินตนาการเหมือนรอยตีนเสือกดลงบนก้อนหิน จึงกลายเป็นชื่อที่เรียกกันว่าแก่งเสือเต้น แก่งเสือเต้นเป็นสถาปัตยกรรมธรรมชาติที่เริ่มขึ้น ครั้งที่แผ่นหินแถบนี้เริ่มมีน้ำ ไม่มีใครทราบเวลาแน่นอน เพราะยังไม่มีใครผู้ใดปรากฏเป็นชีวิตทันทีที่จะเห็นต้นกำเนิดแม่ยมครั้งบรรพกาล และเป็นงานสถาปัตยกรรมโดยธรรมชาติที่ไม่เคยอ่อนแรงและยังไม่จบสิ้น แม่ยมจะยังคงตกแต่งตัดต่อขัดเกลาเร่งเร้าและสร้างสรรค์ต่อไปอีกนานหลายชั่วอายุคน ลุ่มน้ำยมครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร รอบๆอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ เฉพาะพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ยม สี่ร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า ตารางกิโลเมตร ในเขตป่าแม่ปุง แม่เป้า และแม่สอง ตำบลเตาปูน และตำบลสะเอียบ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ รวมกับเขตป่าแม่งาวฝั่งซ้าย ตำบลแม่ตีบ อำเภองาว จังหวัดลำปาง แต่แรกให้ชื่อว่าอุทยานแห่งชาติแม่ปุง ตามมติคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติ ต่อมาได้เรียกชื่อใหม่ตามลักษณะพื้นที่ภูมิศาสตร์ จึงได้มีพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งเป็นทางการ ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติแม่ยม เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ ห้าสิบเอ็ด ของไทย แก่งเสือเต้นเป็นส่วนของแม่น้ำยม ยาวเพียง สี่ กิโลเมตร แต่ตลอดสายน้ำยมที่พาดผ่านอุทยานแห่งชาติแม่ยม สองฟากฝั่งน้ำยาว สิบสอง กิโลเมตร เป็นเนื้อที่ สามสิบสอง ตารางกิโลเมตร เป็นป่าสักธรรมชาติที่แน่นขนาดอุดมสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย โดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมและกันยายน ดอกสักจะระเบิดบานกระจายทั่วเรือนยอดเต็มขุนเขา ที่นี่คือดงสักงาม
ถือได้ว่าอุทยานแห่งชาติแม่ยมนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งอุทยานที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ สิ่งต่างๆที่ธรรมชาติได้สรรสร้างขึ้นมานั้น ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ยากจะลืมเลือน และความอุดมทางธรรมชาติเหล่านี้นะคะ คือแหล่งหล่อเลี้ยงทุกชีวิตมาอย่างยาวนาน ดังนั้นพวกเราก็ควรจะตระหนักถึงคุณค่า และช่วยกันหวงแหนและรักษาธรรมชาติเหล่านี้เอาไว้ค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีโอกาสได้ไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ที่อุทยานแห่งชาติแม่ยมนี้กันแล้วนะคะ สามารถมาคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวความประทับใจด้านล่างนี้กันได้นะคะ เรื่องราวความน่าสนใจของอุทยานแห่งชาติแม่ยมยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปชมแหล่งไม้สักทอง ที่มีความงดงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย แต่จะงดงามเพียงใดนั้นนะคะ ต้องติดตามในครั้งหน้านะคะ กับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติแม่ยมค่ะ มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ